อ่านแล้วอารมณ์เด้อพี่น้องรายงานนี้มันระคายหูคนในรัฐบาลใช่ไหม
อย่ากอกกับมหาเถระ
พี่น้องที่เคารพใครมีนัดที่จะไปเจอกันที่กระทรวงศึกษาธิการใครมีนัดอย่ามัวนั่งอยู่เวทีนะคะไปปฏิบัติภารกิจของท่านที่กระทรวงศึกษาธิการ
เพื่อนผมเป็นสสอยู่ที่จังหวัดไว้ วันพรุ่งนี้เป็นวันแห่งชัยชนะของเราแล้ว
ให้ถูกต้องด้วยถ้าบันทึกแบบบิดเบือน จะมี
ตายละเว้ยตายละว่าตายละเว้ยตายละว่า สาเหตุ ตายละเว้ยตายละว่าตายละเว้ยตายละว่าสาเหตุเกิดที่ตัวสืบตั้งเราห้าวันนั้นทั้งที่